อย่าง BAM เนี่ยลงแบบลึกสุดใจเลยมันไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยครับ BAM ไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยครับคุณตอง
ก็BAM เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าในช่วงไตรมาส 3 นี้นะครับผลประกอบการยัง เขาเรียกว่า มีความไม่แน่นอนสูงนะครับคือปกติแล้วเนี่ยBAM เนี่ยในไตรมาส 3 ไตรมาส 4 จะเป็นไตรมาสที่เขาขายหลักทรัพย์ค้ำ ในตัวของ NPL ผ่านกรมบังคับคดีได้เยอะนะครับมีการรับรู้เข้ามาเยอะแต่ผมเข้าใจว่าในไตรมาส 3 ของปีนี้เองเนี่ยมันจะมีหนี้ชิ้นใหญ่อันนึงที่เคยคิดว่าจะรับรู้ทันในไตรมาส 3 แต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่จะรับรู้ได้ช้าหรือว่าเอาไปรับรู้อีกทีคือไตรมาส 4 นะครับก็เลยทำให้ผลประกอบการในไตรมาส 3 เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ ประกอบกับในเรื่องของภาพเศรษฐกิจเองเนี่ย ถ้าไปดูแล้วเนี่ยไตรมาส 3 ถ้าเทียบกับไตรมาส 2 เนี่ยภาพของเศรษฐกิจเนี่ยมัน แทบไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมาเท่าไหร่เลยนะครับภาพเศรษฐกิจที่พอมันไม่ได้ฟื้นตัวเนี่ยก็หมายถึง cash collection มันอาจจะไม่ได้ดีนะครับแล้วก็สอดคล้องกับภาพที่ JMT ปรับตัวลงมาด้วยนะครับคนก็อาจจะมากังวลในเรื่องของการจัดเก็บเงินสดของพวกลูกหนี้ที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆนะครับซึ่งJMT กับ BAM เนี่ยก็เป็นผู้เล่นใหญ่ในตลาดนี้นะครับคือถ้ามีความกังวลมาตัวนึงเนี่ยมันก็ย่อมส่งผลต่อหุ้นอีกตัวนึงด้วยนะครับ
หลักทรัพย์หยวนต้ายังคงแนะนำซื้อ BAM อยู่หรือแนะนำแค่ถือหรือเปลี่ยนเป็นขาย BAM ไปแล้วครับคุณตองครับ
อ๋อของ BAM เราให้เป็น trading นะครับเพราะว่าตัวหนึ่งที่เราเห็นเลยคือแนวโน้มกำไรของ BAM เนี่ยมันเติบโตได้ยากนะครับเพราะว่า BAM เนี่ยส่วนใหญ่แล้วธุรกิจ AMC ของเขาเป็นธุรกิจ AMC แบบที่มีหลักประกัน ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะประมูลหนี้เสียมาเยอะมากแค่ไหนในช่วง 1-2 ปีนี้เนี่ยแต่กว่าที่จะเริ่มรับรู้รายได้แล้วก็กำไรเข้ามาเนี่ยมันจะมี process ทางด้านการติดต่อลูกค้า process ทางด้าน กฎหมายนะครับซึ่งใช้เวลาอาจจะเป็นอีก3ปี4ปีถัดไปที่จะทำให้ฐานกำไรของ BAM เนี่ยขยับขึ้นมาได้นะครับแต่เราก็ไม่ได้กังวลถึงขนาดว่าแนะนำขายนะครับเพราะว่าเราก็มองว่าในแง่ valuation เองเนี่ย BAM ก็ถือว่าลงมาอยู่ในระดับที่ถูกมากแล้วนะครับก็อาจจะมองเป็นลักษณะ trading นะครับลงมาก็ซื้อขึ้นมาก็ขายทำกำไรในระยะสั้นนะครับ
ครับเป้าพื้นฐาน BAM เท่าไหร่เป็นของสิ้นปีนี้หรือโลไปเป็นสิ้นปีหน้าแล้วครับ
เป้าเราอยู่14บาทนะครับแต่ผมคิดว่ามีแนวโน้มที่จะถูกปรับลงเพราะอย่างที่เรียนไปว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะมีทรัพย์ก้อนใหญ่ที่จะรับรู้เข้ามาในไตรมาส3แต่มันอาจจะถูก delay ไปในไตรมาส4นะครับก็อาจจะทำให้ ตัวของกำไรเนี่ยมันมี downside จากประมาณการของเรานะครับ
14 บาทเป็นสิ้นปีนี้หรือสิ้นปีหน้าครับคุณตองครับ
สิ้นปีนี้ครับ
สิ้นปีนี้แต่ 14 บาทดอกจันนะ ว่าอาจจะมีการปรับลดประมาณการลงมานะครับ
ถูกเอาลง <laughs> ใช่
อาจจะมีการปรับลดประมาณการลงมานะสำหรับ BAM นะครับ ท่านที่ติด BAM อยู่ ท่านที่ติด BAM อยู่แล้วขายคัดไม่ทันก่อนหน้านี้เพราะมองว่าโอ้โหหุ้นแบบนี้มันไม่ใช่หุ้นหวือหวาถือไปเถอะเดี๋ยวก็กลับไปที่เดิมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม
อืม
<chuckles> หรือหาจังหวะถัวหรือสงสัย เด้งเมื่อไหร่
ก็
ขายทิ้งเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นดีกว่ายังไงดีครับสำหรับ BAM ครับ
<chuckles> ก็ถ้าเป็นในมุมมองผมคิดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการถือรอนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าท่านถือมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องรองบไตรมาส4แล้วล่ะเพราะว่าอะไร1มันเป็น High Season ของธุรกิจเขานะครับคืองบไตรมาส4จะดีที่สุดของปี แล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าต่อให้ ไอ้ตัวทรัพย์ชิ้นใหญ่เนี่ยมันเลื่อนมันไม่สามารถรับรู้ได้ในไตรมาส3แต่มันจะทำให้ในไตรมาส4เนี่ย กำไรมันถูกเร่งขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นถ้าท่านมีอยู่ตรงนี้เนี่ยรอให้ จนจบไตรมาสงบไตรมาส4ประกาศก็คือช่วงต้นปีหน้านะครับผมคิดว่าน่าจะได้ผลตอบแทนประมาณนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาหุ้นมัน under value มากเกินไปนะครับแล้วก็ยังไงก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าเลยงบไตรมาส4ไปแล้วผมคิดว่าก็ควรขายแล้วก็สวิตช์ไปเล่นตัวอื่น
ครับ
เพราะว่ามันก็จะกลับเข้าสู่ไซเคิลของ low season ในไตรมาส1นะครับซึ่งกำไรเนี่ยมันเหลือแค่ไตรมาสละ
ครับ
200-300 ล้าน นะครับผมคิดว่าไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นอีกแบบนึงก็คือถือเพื่อรอรับปันผล เพราะว่าราคาที่ลงมาเนี่ยมันทำให้ dividend yield ของหุ้นเนี่ยมันก็กลับมาสัก 3% กว่านะครับถ้าอยู่ในระดับที่ผลตอบแทนที่นักลงทุนพอใจก็ถือยาวไว้ได้เพราะว่าหุ้นมันก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงอะไรนะครับแล้วก็ค่อนข้าง secure ด้วยซ้ำแต่ว่าแค่ earning growth เนี่ยมันก็น้อยนะครับในมุมมองผม
ครับ ฟอร์มคนละอย่างกับช่วงเข้าตลาดเลยนะ สำหรับ BAM นะครับเอาแค่นี้แล้วกัน
<chuckles>
<chuckles> เอาแค่นี้แล้วกัน
แซวมากเดี๋ยวผู้บริหารโทรหาผมนะครับคุณยุทธนา
<laughs> สำหรับ
<chuckles>
BAM นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ ชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลย มูลค่า 1,690 บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน QR Code หน้าจอได้เลย สแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับ ทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน